สวัสดีครับ นี่คือ insight News กรรชัยประกาศชัดไม่ขึ้นเครื่องบินกับอาจารย์ลักษณ์อีกแล้ว เป็นตำนานที่ไม่มีวันลืมในชีวิตของหนุ่มกรรชัยอีกเลย กับการได้ขึ้นเครื่องบินลำเดียวกันกับอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์แล้วเกิดเหตุระทึก โดยล่าสุดในรายการโหนกระแส กรรชัยบอกว่า ชีวิตของผมจะไม่ขึ้นเครื่องบินกับอาจารย์ลักษณ์อีกแล้ว เป็นตำนานในชีวิตมาก ด้านอาจารย์ลักษณ์บอกว่าหลอนใช่ไหม ถ้ามีดวงแบบอาจารย์สักครึ่งลำมีตก ขณะที่กรรชัยได้ขยายความเพิ่มเติมว่า ผมขึ้นเครื่องบินไปต่างจังหวัดกับอาจารย์ลักษณ์ ขึ้นไปปุ๊บ อาจารย์ลักษณ์นั่งซ้ายมือติดกับหน้าต่าง ผมนั่งตรงกลาง มีคนนั่งคั่นอีกคนไม่รู้ใคร มีแองจี้อีกคน เครื่องบินขึ้นไปปุ๊บตกหลุมอากาศ ผมหันไปทางขวาเห็นแองจี้จับพระเงยหน้า ผมก็ใจเสีย ไม่เป็นไร ผมไม่กลัว หันมาทางอาจารย์ลักษณ์ หมอดูชื่อดังอันดับหนึ่งของประเทศไทย นั่งจับพระ ผมก็ถามว่าทำอะไร หมอลักษณ์บอกว่าไม่มีอะไร แต่อยากจะบอกว่าผมมีดวงตายโหงกับเครื่องบิน อาจารย์ลักษณ์บอกว่าถ้ามีดวงอย่างผมอยู่บนเครื่องบินเกินสักครึ่งลำ เครื่องบินตกไหม อาจารย์ลักษณ์ตอบถูกต้องพร้อมกับหัวเราะ แล้วดวงคนอื่นจะเหมือนอาจารย์หรือเปล่ายังไง อาจารย์ลักษณ์บอกไม่น่าบอกเลยไปอีกไหม ต่อไปคนเห็นอาจารย์ลักษณ์ไม่ขึ้นเครื่องบินด้วยนะ อาจารย์ลักษณ์บอกเอาเหอะ ถ้าอาจารย์จะตาย อาจารย์คงตายไปแล้ว อาจารย์ผ่านจุดตายไปแล้วนะ ไม่ต้องกังวล ถ้าเห็นอาจารย์ก็ไม่ต้องกลัว อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ